การช่วยตัวเองของหลวงตานะครับ
ช่วยไม่ให้เป็นทุกข์ไง
ช่วยไม่ให้ตัวเราเองเป็นทุกข์
ใช่มันทุกข์มันก็ถ้าจะทุกข์ไง ท่านบอกเองอยากแก่ชาโลกน้อยอายุยืนไหม เองก็คิดถึงบุญบ่อยๆเองก็สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญเองก็อยู่กับบุญจิตเองก็เป็นบุญ
ครับ
จิตเองเป็นบุญธาตุเองก็เป็นบุญ
อ๋อ ครับ
อืมกรรมหนักก็เบากรรมเบาก็หายเองป่วยเนี่ยเองก็หายเร็วกว่าธรรมดา
อืม
เองไม่ ทุกข์ทรมานขนาดนั้นหรอก
ครับ
เวลาเองตายเนี่ยเองก็ไปเลยเองไม่อยู่ไม่อยู่หรอก เองไปก่อนที่มันจะบีบด้วย
ครับ เพราะอย่างครูบาอาจารย์ แทบทุกองค์ก็คือจิตท่านก็อยู่กับบุญ
ใช่
อยู่กับความสว่าง
ทุกองค์อ่ะจะอยู่กับบุญอ่ะ
ครับ อยู่กับคำภาวนา
บางคนบอกเฮ้ยอย่าไปนะองค์นั้นท่านรู้นะรู้ว่าเราคิดอะไรโอ้ท่านไม่รู้หรอก ท่านภาวนาอยู่ ท่านพิจารณาอยู่
ครับ อืม
ที่ท่านรู้ท่านรู้เอง
ครับ
รู้ตอนที่มันถามนั่นแหละ ท่านจะรู้อยู่
อืม